หนึ่งสองสามจรทครับชาว เฟซบุ๊ก ที่รักครับสายๆของพฤหัสที่ สิบเก้าพคห้าสี่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดวันกับ neo protest นะครับการชุมนุมอย่างสงบสันติอหิงสา ซื่อสัตย์บริสุทธิ์คมลึกแม่นประเด็นนะครับกับที่นี่ฮะ neo protest Road นะครับ พิเศษนะคนนี้ขนาดขาเจ็บนะครับยังโหวตโนผมไปใกล้ๆเลยนะครับ ไม่ไหวนะครับ <laughs> ขอบคุณมากๆ บรรยากาศยังเหมือนเหมือนเดิมนะครับเต็นท์กระทงคุณไก่นะครับยังทำกระทงอยู่เหมือนเดิม ตรงน้ำดื่มพี่ใบแพรก็ยังเหมือนเดิมนะฮะน้ำอะไรเอ่ยวันนี้ นะครับ กระเจี๊ยบนะครับ น้ำผักปั่น ครับ คุณนศกลนะคุณนศครับเจริญธรรมครับ
ค่ะเดินทำค่ะ
สาวสวยนะหัวใจรักชาตินะครับ
โอ้พูดแบบให้เกียรติมากๆเนี่ยเป็นปลื้ม
หน้าบ้านสวย
ก็ไม่อยู่หลายวันเขางอนดูสิเนี่ย
<laughs>
นี่คือความรักผูกพันมีอยู่ถึงเขาจะจากไปเดี๋ยวก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ฟื้นเดี๋ยวก็ฟื้น
พี่สาวผมเองนะแม่ครัวสิบสามสยามไทยพี่ครับเจริญธรรมครับ
จะทำค่ะ
แกงอะไรเอ่ย
แกงอะไรเรียนก็แกงใต้แต่ไม่รู้ว่าเรียกว่าแกงอะไร
พี่แคทเธอเรียนนะครับคนแกงยังไม่รู้เลยนะครับ
คนใต้ไม่รู้ เพราะว่าเอ่อแม่ยกมาจากใต้ซื้อของมาจากใต้
เหรอ
ก็เลยให้ให้ดูให้เขา
และนี่โรตีนะครับโรตีที่รักนะครับ บรรยากาศนี่คึกคักนะฮะ
จะไปลงบ้างหรือเปล่า
พี่ทิศครับเจริญธรรม ขายดีนะฮะโรตี น่ากินไหมฮะ ต้องมาเองนะฮะ นะครับ ให้ดูเยอะๆเลยนะฮะตรงนี้นะครับคึกคักตอนเช้าจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำนี่สายแล้วนะฮะ คนเนี้ยคนสำคัญนะฮะพี่เนี่ยนะครับ ล้างภาชนะแล้ว บรรยากาศยังเหมือนเดิมนะครับ ครับหลังจากที่ผ่านงานวิสาขะไปก็เข้าสู่เหตุการณ์ปกติเงียบๆนะครับช่วงงานสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดก็คนเยอะนะครับที่ผ่านมา ครับ เต็นท์พักอาศัยนะครับ บนถนน neo Protest Road ผมชอบพูดประโยคนี้จริงๆแล้วคือถนนพิษณุโลกนั่นเองหน้าปปชนะครับ อ่ะให้ดูปปชก็ได้ล้างทุจริตให้สิ้นแผ่นดินไทยเพื่อเทิดไท้องค์ราชันนะครับ สถาบันป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาตินะครับ ตัวเต็มๆเขาปจุดปจุดช ครับ
คนที่ไปรับเงิน
สถาบันขยะนะครับ
ถือว่าเป็นของที่
รายได้เนี่ยก็
นั้นเราต้องฉลาด
เข้าร่วมชุมนุมนะครับ
เขาเห็นว่าคนไทย
ตอนนี้ยังไม่เปิดนะฮะฟังธรรมช่วงนี้
เจ้าของไทย
ป้ายของงานวิสาขะสามสิบปีนะครับก็ยังอยู่นะครับ
เป็นเจ้าของประเทศ รัฐบาลเป็นเป็นคนสวน
เต็นท์หมอเขียวนะครับ
ปัญญาจะเกิด
ตอนนี้ยังเช้าอยู่เงียบๆ
ต้องต้องรักษาศีลนี่แหละศีลนี่แหละจะทำให้เราเกิดปัญญา นักการเมืองต้องสอนหรือเผยแพร่ประชาธิปไตยให้กับประชาชนไม่ใช่รู้จักแค่วิธีเลือกตั้งตอนนี้แต่พอเนี่ยกฎหมาย
ป้ายนะครับคุณหมอเขียว เดี๋ยวสวยนะมีต้นมงต้นไม้นะครับ
พึ่งในบ่อน หรือพึ่งพรรคคนตกน้ำได้ไหมเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
บรรยากาศที่กองทัพธรรมกองอำนวยการนะครับ
นั้นนักการเมืองที่แท้จริงต้องพึ่งตัวเองไดู้แล้วนะ
กำลังด การเลือกตั้งใช่ไหม
ไม่ได้พึ่ง ไม่ต้องหวังพึ่งคนอื่นพึ่งตัวเองได้อัตตหิอัตโนนาโถก่อน
นะครับถ่ายทอดมาทางทีวี เต็นท์พยาบาลก็จะมีป้ายนะครับ
นึกถึงในหลวงทีไรจะมาซาบซึ้งทุกทีเพราะว่าในหลวงของเราเนี่ยท่านมีเวียงวังนะ
กองทัพธรรม งดสูบบุหรี่ด้วยนะครับ
แต่ในเวียงสร้างเวียงวังให้ใหญ่โตสวยหรูให้อลังการใช่ไหม
ตู้ยา
ท่านสร้างสวนจิตรลดาเนี่ย
แต่ช่วงนี้ปิดนะนะมาฟังธรรมนะฮะ
ในสวนจิตรลดามีแต่แปลงนา วังท่านเหมือนเป็นห้องทดลองทดลองเนี่ยที่จะ
นี่บรรยากาศหน้าเวทีนะท่านสมณะเทศนะครับก่อนฉันนะครับ
ทดลองทำก่อนให้ประชาชนมาทดลองก่อนพอได้ผลท่านก็จะท่านจะประหยัดมากเลยนะ อาตมา อาตมาที่เกิดมาไม่เคยเอารองเท้าหรือแพ็คหรือมีอะไรที่มันหลุดไป
และนี่คือบรรยากาศนะครับเล็กๆน้อยๆนำมาฝากนะฮะกับเช้านี้สายๆและโทษทีพฤหัสที่สิบเก้าพคนะครับห้าสี่ นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดวันนะฮะกับการชุมนุมกับชุมชนไทยคู่ฟ้าดินนะฮะหยิบบรรยากาศต่างๆมาฝากนะครับ โอเคครับผมยินดีที่ไม่รู้จักอเดกวนมินโฮรายงานจากชุมชนไทยคู่ฟ้าดิน neo protest นะครับจรทครับชาว เฟซบุ๊ก ครับ